สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกันในมื้อเลขออกในวันเลขออกนะวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเนาะ อ่าสำหรับ อ่ามื้อนี้ผมก็สิมาร่วมชุดสรุปบนและล่างให้ เอฟ ซี ได้รับชมก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็มา ชม ชุดสรุปบนและล่างนะครับเนาะ สำหรับช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเนาะก็คืออย่างที่ผมเคย บอก เอฟ ซี ไว้ว่าผมก็ ยาก เกี่ยวข้าวช่วงนี้ซอยพี่ซอยน้อง นะครับเนาะ พี่น้องก็ซอยกันทุกครอบครัวพี่น้อง ก็ เพิ่งจะเสร็จแต่ว่ายังบ่ได้เสร็จสมบูรณ์ครับเนาะแค่เกี่ยวเสร็จซื่อๆ อ่ายัง ยังอ่า แก่มาใส่ลานแล้วก็สีเป็นเม็ด ใส่กระสอบแล้วก็ ขึ้นใส่เหล้าใส่ยุงนะครับเนาะยังบ่ทันได้ถึงขั้นตอนนั้นนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้โอกาสอ่านิดนึงเสียเสียสละเวลานิดนึงครับเนาะ อ่ามาลงชุดสรุปบนล่างให้ เอฟ ซี ก่อนเลขออกครับเนาะ อ่า ยากแต่ว่าก็พยายาม มีเวลานิดหน่อยก็มา พบปะ เอฟ ซี ครับเนาะ ก็คิดฮอด เอฟ ซี ทุกๆท่าน มีเวลาผมก็สิพยายามให้ได้ที่สุดนะครับเนาะ สำหรับชุดสรุปบนงวดที่แล้วเอาเบิ่งชุดสรุปบนงวดที่แล้วก่อนครับเนาะว่าเป็นอย่างไรผลงาน งวดที่แล้วก็มาตรงๆนี่ครับเก้าแปดนะเข้าที่เก้าแปดเลข วิ่งก็มาเต็มๆเลยนี่ครับถ้าผู้ใดจับได้ จับชนกันได้นะครับเนาะคือมา อ่าหลักร้อยก็มีกันแต่ว่า นี่ครับ ผมจัดให้ เป็นเลขสี่ นี่ แต่ว่าเจ็ดแปดเก้าผมกัน มันมาตกกันนะครับมาตกกันที่เลขแปดนะครับหลักร้อย วันที่ผ่านมา มาตกกันตัวที่เน้นให้ประมาณนี่ครับ ยอมรับนะครับ เด่นกับมาคือกันนะครับมาสูตรนี้ ดับกะ มีหลุดทั้งสิบทั้งหน่วยครับนี่ครับ ก็ถือว่าผ่านไปแล้วนะครับเนาะเลขดับเลขทุกสูตรก็ลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมไปแล้วสำหรับงวดนี้นะครับนี่ครับมาเบิ่งงวด ใหม่กันเลย ที่ผมได้สรุปไว้เออน่าจะเป็น หนึ่งสัปดาห์ไปแล้วนะละ น่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์ไปแล้ว อ่ะ ผมก็รีบ สรุปให้ตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบหรือสิบเก้ายี่สิบประมาณนั้นล่ะครับเนาะ อ่ะ โอ้ขออภัยขอผิด เพราะว่าวันนี้เป็นวันวันที่สิบหก ผมก็สรุปให้แล้ว เอฟ ซี ตั้งแต่ ประมาณวันที่ น่าจะ สิบ ยังยังยังมาถึงวันที่สิบครับเนาะที่ผมสรุปให้ น่าจะประมาณวันที่ห้าที่หกประมาณนี้แหละ นานแล้วนานแล้วเนี่ย จน เอฟ ซี ลืมไปแล้วนี่ครับ ชุดสรุป ชุดสรุปบนก็เน้นให้ไปที่ที่ท่าสีเขียวที่นี่ แต่ว่ากะตัวนี้ชุดนี้เป็นชุดกันนี่ครับ ชุดกันนะครับเนาะจะมาไหมงวดนี้จะมาอีกไหม เพราะว่าเลขวิ่งงวดนี้วิ่งบน ก็คือสองสูตรนี้ยังบหลุด เอฟ ซี เขายังเดินดี เดี๋ยวเอาหลักฐานมาเบิ่งก่อนนะครับเอาหลักฐานมา เอฟ ซี ดู เอฟ ซี บางท่านก็เพิ่งเข้ามารับชมยังบ่ได้ อ่าชมนะครับครับ วิ่งสูตรแรก นี่ครับเดินจริง สองวันแล้วนี่ นำลงสองวันแล้ว วันนี้ได้เลขเจ็ดนี่ครับก็คือสูตรแรกครับสูตรแรก เอาบางสูตรที่สองนี่ที่สูตรที่สอง นี่ก็มาสองงวดเหมือนกันนี่ครับตัวนี้เดินยาวอยู่แต่ว่า นี่วันนี้ได้เลขเจ็ดด้วยกันชนกันนะครับนะไอ้ที่ ชนกันงวดที่แล้วได้เลขเก้าทั้งสองสูตรงวดที่แล้วก็มาที่ เลขเก้าหลักสิบนะครับและก็สูตรนี้คือกัน เป็นสูตรเก่าที่ยังเดินดีเคยเดินดีกันแต่ว่าไทย เอฟ ซี จะจับประกบกันก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดไปเลย ง่ายๆง่ายๆถ้าไม่ สน ชุดใหญ่หรืออะไรทั้งสิ้นก็คือ จับวัดดวงก็คือเจ็ดสองสองเจ็ดไปเลยเพราะว่างวดที่แล้ว ก็มาที่ อ่าเก้าแปดอ่าเพราะว่าสองสูตร เดี๋ยวผมให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่ง เอฟ ซี นี่ เห็นไหม นี่ก็ได้เลขเก้าเขาเขาก็มาหลักสิบทั้งสองงวด ถ้าจะจับจริงๆก็ สูตรนี้นี่ครับก็มาประกบกัน นี่ ตัวตัวที่เป็นเลขวิ่งก็คือที่ทาสีเขียวนี่ นี่ก็มาเก้าหก เก้าแปดอย่างนี้ถ้าเขาจะมาอีก ก็เจ็ดสองตรงๆ เอฟ ซี เจ็ดสองตรงๆเลยนี่ครับถ้าเกิดเขายังเดินเหมือนเดิมอีกนี่ก็นี่นี่ก็เขาเดินมาจริงๆนี่ นี่ก็เดินจริงๆเหมือนกัน ถ้าเขายังจะเดินต่ออีกครับละก็วัดชุดวัดใจ ก็เจ็ดสอง อ่ะนี่ครับตรงๆเลยเจ็ดสองนี่ถ้าใครกันไว้ก็ก็ดีเหมือนกันนี่ครับ อ่าไม่สนอะไรเลยก็เจ็ดสองเท่านั้นนี่ ตามนี้เลย เอฟ ซี ถ้าเราจะจับเป็นเลขวิ่งไป เฉพาะชุดที่ที่เป็นเลขวิ่งอ่ะ เอาตามนี้เนาะ แล้วก็ สูตรที่สามนี่ก็ได้เลขเจ็ดเหมือนกัน นี่ ก็ มางวดที่แล้วก็มาที่เลขแปดหลักหน่วยเหมือนกัน สูตรนี้ นี่ครับพี่ ก็เต็มเต็ม แต่ว่าสูตรนี้ ผมเพิ่งเอามาลงในงวดนี้เพราะว่างวดที่แล้วเขาพักงานอยู่นี่ นี่งวดนี้ก็ชนแล้วก็ได้เลขเจ็ดเท่ากับว่าได้เลขเจ็ดสามสูตรนี่ เห็นไหม แล้วก็สูตรอีกสูตรหนึ่งก็ยังได้เลขเจ็ดอีกแต่ผมไม่ค่อย ผมไม่ได้นำเสนอตอนแรกๆนี่ งวดแต่ก่อนหน้านี้เขาเข้าหลักสิบ ทีนี้ งวดที่ออกแปด อ่าเก้าแปดงวดที่แล้วนี่เขาหลุด พอคำนวณต่อไว้เขาก็ยังได้เลขเจ็ดอีกนี่แต่เขาจะเดินต่อหรือไม่นี่ผมกับว่ารู้คือกัน เพราะเขาชนกันพูดถึงว่าเขาชนกันนะครับ ให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาดูอ่า เป็นแนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับเอาไม่ เอฟ ซี พิจารณาเบิ้งนะครับมีอะไรก็พิจารณาดู ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับถ้าจะ จับเอาเฉพาะเลขวิ่งก็ประมาณนี้นะครับถ้าเขาที่เอาเฉพาะเลขวิ่งบ่สน ชุดใหญ่ชุดใดก็ยานะครับถ้าเฮาบ่สนเลขวิ่งเฮาก็มาเอาเลขดับอ่า มาเอาเลขอ่า ชุดใน เอฟ ซี นี่ชุดใหญ่จะมาไหมเพราะว่ามัน มันไม่ตรงกับเลขวิ่งก็คือ อ่า เลขเจ็ด อ่าเลขเจ็ดก็มีอยู่เนี่ยก็ชนกันที่ สามสูตรนะเจ็ดก็มีลุ้นเหมือนกันแต่ผมจับ มานี่ ก็กันไว้ที่ที่ตรงนี้แต่ไม่มี เลขสองเท่านั้นเองเนี่ยไม่มีเลขสองนะแต่ผมมาจับ ถ้าใครจะชอบเจ็ดสอง หรือเจ็ดเจ็ดกันกัน กันเบิ้ลไว้บ้างเจ็ดเจ็ดนะครับ ก็มีโอกาสเหมือนกันครับช่วงนี้ ตามนี้เลยชุดสรุปบทนะครับ เอฟ ซี ชอบชุดใดก็นำพิจารณาเบิ้งนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่มีอะไร ครับไม่มีอะไรถ้าไม่ชอบก็ผ่าน แต่กับผมจับ ชุดมาครบ นี่คือชุดมาครบบนชุดนี้เขามาแล้วสองงวด ผ่านมาแล้วสองงวดแต่ว่าผมก็จับเลขเจ็ดให้ครับชุดที่มีเลขเจ็ดถ้าเลขเจ็ดมาครับ ถ้าเลขเจ็ดมาแต่ว่าผมชอบชุดนี้เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ครับละถ้าใครชอบที่ติดเลขเจ็ดคิดว่าเลขวิ่งจะมาอีก นี่ ตัวประกบ ที่ที่ติดเลขเจ็ดก็มีอยู่ประมาณนี้ครับละ ครับ ก็ตามนี้เลยครับละ เดี๋ยวเราเบิ่งชุดสรุปล่างบ้างนะครับชุดสรุปล่างบ้างเนาะ ชุดสรุปล่าง นี่คือชุดสรุปล่างงวดนี้ หลักสิบหลักหน่วยได้เหมือนกันครับ ก็เป็นสูตรเก่า ก็ได้เหมือนกันครับ งวดนี้ งวดที่แล้ว เข้ามา ตัวกลับเดี๋ยวเบิ่งงวดที่แล้วนะงวดที่แล้ว ครับก็ คัดมาให้ได้สี่คู่แต่ห้าศูนย์นี่เป็นตัวกันนะ กันห้าศูนย์แต่ชุดที่เน้นให้ก็คือสี่คู่นี้ เขามาเจ็ดแปดแปดเจ็ดเขาออกแปดเจ็ดนี่ครับผมก็คัดให้ประมาณนี้นะเนาะ ในชุดใหญ่ก็ให้ที่ ติดเลขห้าหลักสิบ เลขเจ็ด นี่ห้ากับเจ็ดติดหลักสิบนี่ หลักหน่วยให้ติดแปดกับเก้าเนาะนี่ครับ เขาก็มาแบบนี้สี่คู่ในในสี่จุดนี้งวดที่แล้วเนาะ ครับ แต่ว่ามาตัวกลับครับมาตัวกลับ ถ้าใครกลับตัวด้วยก็น่าจะมีโชคนะครับงวดงวดที่แล้วอ่างวดนี้ เป็นจังซี่นะครับ เอฟ ซี เป็นแบบนี้ ถ้า เอฟ ซี ชอบชุดใดตามที่ผมตีตารางไว้นะครับ คาดว่าความน่าจะเป็นนะครับ นี่ครับเลขหกหนึ่งสองสามสี่ห้า เลขหกนี้ชนห้าห้าสูตรเลยนะแต่เลขเจ็ดก็หนึ่งสองสามสี่ ให้ติดหกกับเจ็ดไว้ก่อนนะครับติดหกกับเจ็ดไว้ก่อน นี่ หรือว่าเขาจะมาพี่น้องอีกเพราะว่างวดที่แล้วก็มาพี่น้องออกแปดเจ็ดนะครับแล้ว งวดนี้จะมาพี่น้องอีกไหมนี่ เป็นในตรงนี้ตรงที่ชุดเน้น ชุดนี้เป็นชุดกัน เอฟ ซี ถ้าใครชอบเลขห้า ก็ที่ตีเลขห้าเพราะว่ามันตัวเรียบกันเนี่ย ห้าหกห้าเจ็ดนี่ก็เหมือนกันแค่แค่กับแค่กับตัว หกห้าเจ็ดห้าก็ตัวเดียวกันนี่ ที่ชุดนี้ตัวเดียวกัน แค่จะมาตัว ตัวกลับหรือตัวตรงถ้าเขามาตรงนี้ถ้าเขาไม่มาตรงนี้ก็คือ อยู่ในสี่ชุดนี้นะละนี่ชุดนี้อยู่ในสี่สี่ชุดนี้ เลขล่างตามนี้เลยแคปหน้าจอไว้นะครับ ตามนี้เลยครับละชุดสรุปล่างนี่ ชุดเด่นและชุดรองตามนี้เลยครับละ สำหรับชุดสรุปบนและล่างก้อนเลขออก งวดประจำวันที่สิบ หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ เอฟ ซี จงโชคดี เฮงๆปังๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่องพ่อน้อยพาโชคสำหรับ งวดนี้ สำหรับ วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีชัย หลังเลขออกเอาละ อ่ะ สำหรับ ชุดกันนะครับชุดกัน นี่ครับผมก็จับชุดเลข เลขเด่นล่างนะครับ เอฟ ซี ผมก็กันเอาไว้เพราะว่า อ่าเด่นสองศูนย์นี่ เขาบ่ชน เขาไม่ชนชุดใหญ่ นี่ เขาชุดใหญ่จะไม่มีเลขหนึ่ง จะไม่มีตีที่ติดเด่นหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนี่ เอฟ ซี ผมก็เลยจับ เลขหกกับเลขเจ็ดที่ติดหกกับเจ็ด มา มาประกบกับชุดนี้เด่นชุดนี้ถ้าเกิดเด่นชุดนี้มา ชุดใหญ่นี้จะหลุดทันทีถ้าเกิด อ่ะชุดนี้มา ชุดนี้จะหลุดนี่ เด่นสองศูนย์นี้จะหลุดเลยนะนะชุดนี้จะมานี่ ตามนี้เลย เอฟ ซี อ่ะ เข้าใจเนาะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับเด้อ จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับขอโทษขออภัย เอฟ ซี ล่วงหน้าถ้าผิดพลาดประการใดนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ